จะเล่าต่อนะคะ คือ หลังจากวันนั้น เขาเสียประมาณต้นเดือน ต้นเดือนสิบสองเนี่ยค่ะ เอ๊ะ ต้นประมาณต้นไม่ใช่ต้นเดือนสิบสองประมาณ ดิฉันต้องกลับเมืองไทยเดือนสิบสอง เขาจะเสียก่อนหน้านั้นไม่กี่วันนะคะ ประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง ก็ไม่เกินอาทิตย์อะค่ะ ดิฉันก็จะต้องกลับเมืองไทย ดิฉันก็กลัวนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ มันมีเหตุที่ว่าเหมือนกับ ดิฉันกลับไปเดือนหกหนหนึ่งแล้ว ดิฉันเอาเสื้อผ้าเขาอะทิ้งหมด แล้วก็ล็อกกุญแจไอ้ที่เล่าไว้อะ ดิฉันก็ล็อกกุญแจใช่ไหมคะ เปลี่ยนกุญแจไม่ให้เขาเข้า ดิฉันก็เอาเสื้อผ้าเขาอะ ก่อนหน้านั้นดิฉันบอกแล้วให้ออกไป อืม ไม่ได้ฉัน ไม่งั้นฉัน จะทิ้งให้หมด ฉันก็เอาไปบริจาคให้ยาม เสื้อผ้าดีๆทั้งนั้นนะคะ ฉันเอาไปบริจาคให้ยาม พอเสร็จปุ๊บ ดิฉันกลับเมืองไทย หลังจากเจอเหตุการณ์ที่ว่าน่ากลัวน่ากลัวที่ญี่ปุ่นแล้ว ดิฉันก็ มาถึงที่เมืองไทย มาถึงที่ห้องเนี่ยประมาณตีสี่ค่ะ ดิฉันก็หิ้วกระเป๋าลากกระเป๋าขึ้นลิฟต์ ห้องดิฉันอยู่ห้องชั้นสิบเก้านะคะ ดิฉันก็ขึ้นลิฟต์ แม่งพอออกจากลิฟต์ปุ๊บแม่งแม่งเป็นชั้นเก้าสิบแปดค่ะ อืม มอง เฮ้ย ไอ้คอนโดเนี่ย มันมีแค่ยี่สิบสามชั้น ยี่สิบสามชั้น แต่ทำไมแม่งออกจากห้องมันเป็นเก้าสิบแปด ดิฉันก็ไม่เป็นไร ดิฉันก็ หิ้วกระเป๋าไขกุญแจเข้าห้อง ดิฉันก็ยังติดนิดนึง แบบติด ติดอะไรวะ ติดมูนิดนึงว่า เฮ้ย ใครอย่าตามเข้าห้องนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย คิดในใจอย่างนี้ ถ้าสิ่งไม่ดีอะไรอย่าตามเข้าห้องนะเว้ย อะไรเงี้ย ดิฉันก็เดินเข้าห้องไปค่ะ เดินเข้าห้อง เอากระเป๋าไปวางอะไรก็คนเดียว วันนั้นเป็นวันที่ว่าธรรมดาพี่ชายจะไปรับ ใครก็จะไปรับ อะไรเงี้ย วันนั้นไม่มีใครเลย ดิฉันเข้าไปในห้องคนเดียว แล้วดิฉันก็ จะเก็บ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยไปไว้ในตู้ สรุป ไปเปิดตู้ตัวเอง ไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ดิฉันจะไม่เหลือเสื้อผ้าในตู้สักตัวเดียว เพราะว่า ดิฉันน่ะ เอาเสื้อผ้าไปบริจาคให้ที่จังหวัดกาญจนบุรี เสื้อผ้าทั้งหมดในตู้เนี่ย จะไม่เหลือสักตัวเดียวเลย จะเอาไปบริจาคที่กาญจนบุรีค่ะ ก็หมดตู้เลย ก็ไม่เหลืออะไรดิฉันก็เอาเสื้อผ้าที่ฉันแบบกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะมาซื้อไอ้ตัวละร้อยเก้าสิบเก้าใส่ ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ ที่เมืองไทยก็จะร้อยเก้าสิบเก้าอะไร อะไรอย่างนั้นใส่อย่างนั้นก็ได้ เอาแค่ เครื่องสำอางเอาอะไรมาใช่ไหมคะพอเสร็จปุ๊บ ดิฉันเปิดตู้ไปเว้ย แม่งเจอเสื้อตัวเก่งเขาเลยอะแขวนอยู่กลางตู้เลยอะ แม่งหลงเหลืออยู่ได้ยังไงกูเอาของมึงทิ้งหมดแล้วอะ มันเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วแขวนไว้ตรงกลางตู้เลยอะ เสื้อตัวเก่งเขาเลยสีน้ำเงิน มันคล้ายๆเสื้อบอลหรือเสื้ออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ดิฉันก็เลยว่าอ้าว อีเหี้ยเอ้ยทั้งตู้แม่งกูทิ้งหมดทั้งตู้แล้วก่อนกูกลับกูก็ดูหมดแล้วว่ามันไม่เหลืออะไรเลยในตู้ทำไมมึงเหลือ เสื้อมึงไว้ตัวเดียววะ ก็ดิฉันก็ไม่กล้าเอาเสื้อผ้าใส่ตู้ ดิฉันก็ต้องรอเช้าใช่ไหมคะดิฉันก็ไม่กล้านอนในห้องนอนเลยดิฉันก็มานอนตรงโซฟาค่ะ อืมพอตื่นมาดิฉันก็ เอาเสื้อผ้า เอาเสื้อของเขาเนี่ย เอาไปให้ยามเหมือนกัน <laughs> เหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำกันว่าเออในเมื่อ เขาแบบยังเหลือเสื้ออยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมแต่เสื้อตัวนั้นไม่เป็นไปไม่ได้ ที่มันจะมาแขวนไว้กลางตู้อะค่ะตัวหนึ่งอะ แล้วแขวนโดอยู่ตัวเดียวเพราะว่าดิฉันล้างตู้แล้วคือตู้นั้นไม่มีเสื้อผ้า แม้แต่นิดเดียวแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปในห้องดิฉันตรงนั้นได้ ดิฉันก็ตื่นเช้ามาดิฉันก็ไปให้ยามดิฉันถือว่าเออ ในเมื่อเขาอะคงอยากจะได้เสื้อตัวนี้แหละ คงเซฟเอาไว้อะแล้วให้ดิฉันเอาไปให้ยาม ฉันก็ทำตามที่เขาต้องการ คือเอาไปทำทานให้เขาเขาจะได้มีเสื้อใส่ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย ดิฉันก็ ไป ซื้อ ไปซื้อของเซเว่นคือมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ ไม่มีอะไรรับประทานเลยอะค่ะก็เลยต้องลงไปเซเว่นไปซื้อของกิน อืม ดิฉันก็ กดลิฟต์ พอลิฟต์มาจอดตรงที่ดิฉันยืนคนเดียวแม่งเป็นเก้าสิบแปด ไอ้เหี้ยกูอยู่ชั้นสิบเก้า มึงมามึงมาเขียนเก้าสิบแปดกูจะลงมะ ไม่ลงหรอกลิฟต์แม่งมีเลขนี้เหรอ ใช่ไหม อืม ก็พอเสร็จปุ๊บก็มันมีลิฟต์อยู่สามตัวค่ะคอนโดดิฉันดิฉันก็ไปลงลิฟต์อีกตัวหนึ่งอืมฉันก็ไปซื้อข้าวซื้ออะไรตุนไว้กินก็ขึ้นมา ขึ้นมาก็กลัวละกลัวไอ้เลขเก้าสิบแปดเนี่ย กูกลัวละแม่ง เฮ้ยแต่ตอนนั้นไม่มีคนเว้ยอยู่ข้างล่างสุด แม่งลงมาถึงชั้นหนึ่งมันมันเขียนเก้าสิบแปดเว้ยตอนกูยืนอยู่หน้าลิฟต์ เอ้ย ก็แบบไม่กล้าเข้า เอาไปเข้าอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวกลาง อ่ะ ทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา เราก็เออดีแล้วมีเพื่อนขึ้นลิฟต์ ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็ดันอยู่ชั้นสิบเก้าเหมือนกันค่ะ เออ เราก็เออสบายใจละ เออ เราอยู่ห้องเขา เออ เราอยู่ เราอยู่ชั้นเดียวกัน พอเสร็จปุ๊บผู้ชายคนนั้นเขาก็ออกจากลิฟต์ปุ๊บเขาเดินวิ่งออกไปเลย เดินออกไปเลย เออ ดิฉันก็รีบเดินออกมาเหมือนกัน แต่ดิฉันห้องดันเสือกอยู่หน้าลิฟต์ค่ะ แล้วดิฉันหันไปมอง แม่งลิฟต์แม่งเก้าสิบแปด เอ๋ย แม่งลิฟต์แม่งเก้าสิบแปดอีกแล้ว กูก็วิ่งเข้าห้อง พอวิ่งเข้าห้องเสร็จปุ๊บ ก็มานั่งแบบกลัวค่ะ กลัวอยู่ เอ้ย พรุ่งนี้ชีวิตกูจะเป็นยังไงวะ อืม พอวันรุ่งขึ้น มันก็ต้องกินน่ะ คนน่ะ มันก็ต้องลงลิฟต์อ่ะ มันจะไม่ให้ลงลิฟต์ได้ไงอ่ะ อืม พอเสร็จปุ๊บกดลิฟต์ปุ๊บ ทีนี้สามตัวเลยแม่งเก้าสิบแปดหมดเลย อืม ทีนี้เรารอคนละ พอคนมาลง พอคนจะมาปุ๊บ มันเปลี่ยนเป็นเบอร์สิบเก้าเว้ย เราก็ลงไปกับมัน ลงไปกับมัน แล้วทีนี้เรามี เราก็แบบมีรู้จักเพื่อนร้านทำผมอะไรอยู่เงี้ย เราก็ไปถามบอก เฮ้ย ทำไมลิฟต์อ่ะ มันเป็นไปได้ไหม ในเมื่อมันมี ยี่สิบสาม ชั้นน่ะ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นเลขเก้าสิบแปด ในเมื่อเลขเก้ามันจะไม่ได้ทำอยู่แล้วอะ เลขเก้าอะ ยังไงมันก็ไม่ทำในลิฟต์อยู่แล้วใช่ไหม ทำไมมันมีเก้าสิบแปดได้ ยามเขาก็บอกว่า ยามเขาก็ยืนฟังอยู่พอดี เขาบอกว่า อืม มันอาจจะลิฟต์เสียหรืออะไรก็ได้ บอก อ้าว แล้วลิฟต์มันทำถึงเลขแปดเหรอ หรือว่ามันทำถึงเลขเก้าเหรอ มันทำไมถึงแบบมีเลขอย่างนั้นอะไรเงี้ย อันมันอาจจะเป็นการขัดข้อง คือในใจเราคิดแม่งเดี๋ยวกูจะซื้อลอตเตอรี่แม่งให้เจ๋งๆเลย อืม มันจะต้องให้หวยกูแน่เลยในเมื่อมันมาอาศัยกูอยู่ มันจะต้องแบบเหมือนมาขอขมาลาโทษกูอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ก็เลยแบบไปไปซื้อหวย เก้าแปด เออ มันออกเก้าแปดจริงๆนะ ก็ซื้อมาสองใบ มันก็ถูกสองใบ เออ แล้วก็แบบต่อจากนั้นน่ะ ก็สวดมนต์อะไรไป มันก็ไม่มีอะไร อันนี้มันก็คือแบบว่า มันก็ผ่านไป ก็คือว่า มันก็เออ รู้ละ เขาเหมือนกับอยากจะมาให้โชคให้ลาภเรา แต่วันแรกที่เราเข้ามาเนี่ย ที่ห้องเนี่ย คือเราพอเราเปิดประตูปุ๊บ เราหันหน้าไปเลยนะ มึง มึงอย่าเข้ามานะ กูไม่ให้มึงเข้าห้อง ก็เหมือนกับพูดกับเขาเนี่ยแหละ กูไม่ให้มึงเข้าห้องนะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรอดมาได้มั้ง เออ อันนี้ก็จบเรื่องของเขาไป เดี๋ยวก็ปีนั้นน่ะ ดิฉันอายุห้าสิบ เดี๋ยวดิฉันจะเล่าต่อเลยนะคะ พอเจอเรื่องนี้ปุ๊บ ดิฉันกลับไปอยู่ญี่ปุ่น ดิฉันโดนหนักกว่าไอ้ตัวนี้อีก คือเหมือนผีซ้ำด้ำพลอย ดิฉันโดนทุกอย่างจนชีวิตดิฉันไปจบในคุก แล้วก็ไปเจอผีในคุกด้วยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าอีกรอบนึงค่ะ